สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องเนาะ พ้อกันคือเก่าค่ะ พี่น้องวันนี้แม่ครัวบ้านนอก อยากสิ กินตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ ตำแจ่วนะคะตำแจ่วกินกับแจ่วปลาร้ากินกับอัน แจ่วปลาร้าคือปลาร้าเลยค่ะบ่แม่นแบบคือกรุงเทพไปเอิ้นแจ่วน้ำพริกปลาร้าบ่แม่นค่ะ อันนี้เป็นแจ่วเนาะค่ะเป็นแจ่วปลาแดกปลาแดกเนาะค่ะเนาะ ปลาแดกเป็นตัวตัวนะคะ เราแม่ครัวบ้านนอกกะสิ นี่ ลวกผักหมนะคะลวกผักหม แต่ว่ามะละกอกะสินึ่งเอาเนาะคะพี่น้องเนาะ กะสินึ่งเอาแต่ว่าสิลวกผักกินกับแจ่วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกกะสิตำแจ่วเนาะค่ะไปค่ะพี่น้องไปตำนำกันเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะพี่น้องอ่ะตำกันนะคะพริกแห้งเนาะค่ะพี่น้องพริกขั่วเนาะ แม่ครัวบ้านนอกขั่วไว้หลายมื้อแล้ว นะคะนี่ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง หอมหอมค่ะบักพริก ใช้ได้เติมนะพี่น้องเนาะ กะสิแจ่วแม่ครัวบ้านนอกกะสิใส่ปลาแดกนี่นะคะพี่น้อง ปลาแดกดิบเนาะค่ะ อยากคิดอยากกินดนๆกินเทื่อนึงบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ อันนี้ครัวบ้านนอกกะสิใส่นี่ ใส่หัวหอมนะคะ ใส่หัวหอมแดง ตำนะคะพี่น้อง ตำเลยค่ะพี่น้อง คิดอยากกินนะคะพี่น้องเนาะ ก็สิทอดเนื้อเค็มนะคะพี่น้องเนาะ นะคะมีนึ่งปลาดอกมะแรงค่ะพี่น้อง นึ่งปลาเนาะ ตำมันแหลกๆนะพี่น้องเนาะ หอมเลยค่ะพี่น้อง แค่นี้ ใส่ ต้นหอมนะพี่น้อง ตามบ้างหัวมันให้มันได้แขกนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องใส่ปลาร้าลงไปเนาะ ปลาร้าเป็นปีเอามาแต่ยโส นะคะพี่น้องใส่ลงไปเลย ใส่น้ำนะคะพี่น้อง ใส่แนวมักค่ะพี่น้อง จักหน่อยนะคะ ใส่น้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องจักหน่อยนึง บ่ให้มันเข้มจะหล่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่บะขามเปียกนะพี่น้อง มะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปโดดค่ะพี่น้องนะ รอบนั้นก็ ใส่บะขามเปียกนะคะพี่น้อง คนกรุงเทพก็สิตกใจจักหน่อยเนาะค่ะเนาะคนกรุงเทพเพิ่นบ่กินปลาร้าเป็นโตเนาะ ก็บ่เนาะใส่บักเขือเทศนะคะต้มแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้องนี่ใส่ลงไป ตำเลยค่ะพี่น้อง ยั่วยั่ว แต่ว่าระวังน้ำมันสิกระเด็นเนาะ หอมเลยค่ะพี่น้อง ไม่ยังไรเนาะพี่น้องเนาะใส่แค่นี้แหละ ผู้ใดอยากให้มันเปรี้ยวก็บีบบักนาวลงใส่ได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าไม่ค่อยบ้านนอกบ่กินเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง เข้มแล้วนะคะ หอมค่ะหอมพริกนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ โอ้ย เนาะพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องใส่ถ้วยนี่นะคะ แซ่บไปเด้พี่น้อง กินก็ลวกผักเฮ็ดแจ่วแนวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่กิน บ่ใส่ปลาแดก ใส่น้ำปลาก็ได้นะคะหรือว่าปลาแดกที่เพิ่นต้มแล้วก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่านี่โดนๆแม่ครัวบ้านนอกกินเทื่อนึงค่ะบ่กินดู นะคะ <coughs> สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ที่นี่แม่ครัวบ้านนอกก็สิลวกผักเนาะค่ะเนาะบาดนี้ ค่ะต้มน้ำนะคะพี่น้องเนาะสิลวกผัก ฝานี่ปิดนะพี่น้องเนาะลวกผัก ค่ะ เดี๋ยวก็เราก็สิทอดเนื้อเค็มจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องหม้อเดือดแล้วนะคะ ใส่ผักไปเลยนะพี่น้องใส่ผักหอมไปเลย ผัดก็ได้นะพี่น้องเนาะแต่ไม่ค่อยนอกลวกกินกับแจ่ว ค่ะพี่น้อง ใกล้สิ ได้นะคะ ปิดฝาไว้เนาะค่ะพี่น้องปิดฝาไว้คราวเดียวก็ได้นะคะ ลวกพอให้มันเขียวๆเด้อพี่น้องเด้อ จังแซ่บมันเปื่อยจักหน่อยหรอวะพี่น้อง เปื่อยจักหน่อยนะคะ จานเนาะค่ะเนาะ เลยนะคะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง ปิดไฟเลย ใส่จานนี้นะคะพี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะใส่จาน แล้วก็พี่น้อง สิทอดอันเนื้อเลยเนาะค่ะทอดเนื้อเค็มไปเลยเนาะ ทอดเนื้อเค็มไปเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องสวยงามเนาะค่ะเดี๋ยวไปตั้งไว้คุณเนาะ ใส่น้ำมันเนาะค่ะพี่น้องน้ำมันใหม่ๆ ใส่น้ำมันไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่กินไม่คั่วมันนอกแล้วก็สิกินปลาน้ำพวกอันเพิ่นบ่กินเนื้ออยู่ดอกนะคะเนาะพี่น้อง ไม่คั่วมันนอกเฮ็ดเองนะคะเนื้อแดดเดียว เฮ็ดมาว่านนี่ บ่ได้ไทยพี่น้องมองนะเฮ็ดแล้วก็ไปตากแดดพี่น้องจ้า นี่ไฟจักหน่อยนะคะพี่น้อง ค่ะ กลับนะคะพี่น้อง สุกไปได้ค่ะพี่น้อง หอมหอมพี่น้องจ้า หอมอีหลีอีหลอไม่ค่อยบดอกสิบ่ทอดให้มันอันนี้ค่ะ ทอดให้มันพอดีนะคะเนาะ ทอดให้มัน แซ่บๆพี่น้องเบิ่งแหน่แม่ครัวบ้านนอกฮ้อน เฮ้ยฮ้อนอีหลีเด้อพี่น้อง เหี่ยย่อยเหี่ยยัง พอแล้วนะคะพี่น้องปิดแก๊สเลยนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะพี่น้องจ้า จานน้อยๆนะคะนะ อุ้ยฮ้อน จังไดจังมาฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้นะคะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามาติดตามเขามารับชมนะพี่น้องเนาะมาให้กำลังแรงใจแม่ครัวบ้านนอกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะพี่น้อง อย่าข้ามโฆษณาแม่ครัวบ้านนอกเด้อค่ะ ทนบ่ไหวอีดีก็จังข้ามนะพี่น้องเนาะ <laughs> บางทีโฆษณาก็ยาวยาวแม่ครัวบ้านนอกปรับบ่เป็นนะคะว่านะเหื่อย่อยเหื่อยัง เหื่อย่อย เหื่อย่อยเหื่อยังพี่น้องเอ้ยฮ้อน นั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปนะคะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ